ผมที่ผ่านการเชื่อมแล้วใช่ไหม
ครับ
เวลาเวลาเราเชื่อมปุ๊บมันจะมีขอบเล็กน้อยมันจะขึ้นขอบเล็กน้อยตรงไหนที่มันเป็นขอบให้เราใช้กรรไกรฟันปลาไล่ไล่โดยการใช้หวีตักขึ้นมาแล้วให้ผมกองอยู่สันหวีก่อน แล้วเราค่อยไล่ขึ้นไปด้านบนแบบนี้เป็นแถว เป็นแผงขึ้นไปจากล่างขึ้นบนล่างขึ้นบนขึ้นไปแล้วก็หวีลงดู หวีลงดูแบบนี้ได้แล้ว ย้ายที่ถ้ายังไม่ได้ย้ำอีกรอบนึงปลายหวีปลายกรรไกรเข้าความแม่นยำมันจะสูงถ้าปลายหวีตักปุ๊บปลายกรรไกรเข้าอย่างนี้ แต่ถ้าเราตักกลางหวี กลางกรรไกรเห็นไหมมันติดมือติดนิ้วเห็นไหม
ครับ
ความแม่นยำมันก็น้อยฉะนั้นใช้ปลายหวีปลายกรรไกรเข้าแบบนี้ ปลายหวีปลายกรรไกรเข้าแบบนี้ ยกผมให้ตั้งเก้าสิบองศาหรือให้ผมมันมากองอยู่สันหวีแล้วเราค่อยไล่แบบนี้ มันจะนวลจะผิว ขอบตรงนี้มันจะช่วยให้เราไม่มีขอบเลยพอเราไล่บางเสร็จปุ๊บแบบนี้ละ มันเริ่มบางแล้วเราก็ใช้อ่าปัตเตอร์เลียนมาเกาลง
ครับ
เกาตรงที่มันเป็นตูดเป็ดเห็นไหมอ่าลองดูซิลองลองลองไล่ดู ปลายหวีปลายกรรไกรเข้า ไม่เอียงครับไม่เอียงอยู่อย่างนี้ อ่า แมน ปลายหวีปลายกรรไกรเข้าเล็มปลายผม ไม่เลื่อนไม่เลื่อนแค่แค่นี้ นี่ดูเห็นไหมขยับแค่นิ้วโป้งไล่มาแค่นี้นี่แค่นี้พอ แนบเลยเด้อแนบนี้เลยแนบเลยความแม่นยำค่อยสูงจะไม่เอียงแบบนี้นะ แนบอย่างนี้เลยแนบหน้าหวีเลย